Brother finger, brother finger, here I am, here I am, how are you today? I am fine, thank you. Run away. เลือกของไปลานพุทเข้าใส่จานอ่อนลงคุณข้างหลัง ก้าวมาก้าวมาก้าวมาต่อ ห้ามห้ามมือขาดถ้าขาดแสดงว่าเด็กไม่สามัคคีกัน จะต้องมาเป็นเชลยศึกไวกิ้งจับไวกิ้งจับเพื่อน ลีลีข้าวสารไป สองขนานข้าวเปลือก เลือกของไปลาน คดข้าวใส่จาน ทานเอาคนข้างหลัง เอ้ย ยังไม่โดนระวังระวังระวังเธอเล็กมากเธอจะเธอจะหัวแตก อ้าวยังไม่โดนเมื่อกี้ให้อภัยอ้าวไปอีกรอบนึงไปไวกิ้งเมื่อกี้เฟสเมื่อกี้เฟสเล่นเด็กๆเห็นหรือเปล่าเขาเขาเขาล้มตรงนั้นเกือบหัวฟาด นี่แหละเขาเรียกว่าการเล่นที่ไม่ปลอดภัยไม่รู้จักระวังตัวเอง เอามาตั้งใจนะเมื่อกี้หัวจะแตกแล้วนะอ้าวลีลีข้าวสาร สองขนาดข้าวเปลือกขยายออกไปเลยลูกเลือกของไปลาน ทดข้าวใส่จาน ทานเอาคนข้างหลังไว้ ไป สามคนเลยสามคนเลยมาเอาของรถไฟไว้ เอาของรถไฟไว้ เอาก้าวมา ไก่ย่างสู่เขามันกระโดดไม่เสียบมันกระโดดไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆไก่ย่างสู่เขาไก่ย่างสู่เขามันกระโดดไม่เสียบมันกระโดดไม่เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆอะไรนะคะ ตู้ไปรษณีย์หรือว่าจดหมายใช่ไหมคะอ่าขอผู้ช่วย ขอผู้ช่วยเฟสวันนี้ชื่อลืมมา ผู้ช่วยเฟสผู้ช่วยเฟสตู้ไปรษณีย์เขาบอกว่า วิทยุทีวี อีกมีจดหมาย ตู้ไปรษณีย์หรือว่าจดหมายใช่ไหมคะอ้าวซานี่ถือซานี่เป็นบุรุษไปรษณีย์อ้าวเฟสค่ะอ้าวหินเฟสกับหินค่ะ อ้าวเฟสจะเขียนจดหมาย เฟสเขียนจดหมายหาชัยหินอ่าส่งข่าวสารให้หินให้เพื่อนดูสิ อ่าไปส่งไปส่งไปหยอดตู้ไปหยอดตู้ไปหยอดตู้ อ้าวหยอดตู้แล้วนะหยอดตู้ หยอดตู้ปุ๊บเสร็จแล้วคราวนี้ซานี่ สามีเอาข่าวสารไปส่งให้เฟซให้หน่อยถ้าเปิดแล้วเปิดไม่ได้นะคะ เปิดไม่ได้นะเอาไปส่งให้เฟซส่งให้เฟซขอบคุณครับอ้าวปรบมือให้เพื่อนหน่อย นี่คือการส่งจดหมายนะคะ นี่คือการส่งจดหมาย อันสุดท้าย เอ๊ะ อะไรเอ่ย มีการพูดจา ยัง ยังฟังฟัง เด็กๆฟังปริศนาคำไทยให้จบก่อน เด็กๆฟังดีๆนะ อะไรเอ่ย มีการพูดจา ได้เห็นหน้าตา สื่อภาษาอะไรบ้าง อ้าวอ้าวอ้าวก้าวมาก้าวกับหินมาก้าวกับหินมา ก้าวกับหินไปจับมาให้เพื่อนดู ฮัลโหลฮัลโหลทำยังไงฮัลโหลฮัลโหล อ่ะฮัลโหลฮัลโหลอันนี้วิ่งมาแล้วนี่อ้าววิดีโอคอลสิคะ ฮัลโหล คิดถึงหินนะ พูด